สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขารุ่นนี้ดีงามมากๆคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบเนื้อฝ้ายคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้ากดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มไม่พอคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะนี่เลยค่ะ เรามีผ้าเช็ดมือสวยๆนะคะ รวมไปถึงนะคะถุงผ้าด้วยนะคะ แถมให้ฟรีถึงสองชิ้นแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาสั่งซื้อนะคะ งานผ้าไทยผ้าฝ้ายนะคะ มัดหมี่ทอสลับขีดรุ่นนี้ ราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ของขวัญของฝากถึงสองชิ้นแบบนี้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะผืนนี้สีม่วงค่ะผืนนี้สีม่วงกลีบบัวสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงอยู่และมีเสื้อสีม่วงอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้านะนำไปใส่นะคะ คุณลูกค้าขานำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะตัดเป็นผ้าถุง หรือว่าตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าขารับรองสวยถูกใจแน่นอน เนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงสวยงามสุดๆเลยคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากดูสีอื่นๆด้วยว่ามีให้เลือกให้ช็อปนะคะ กี่สีอะไรยังไงคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเห็นไหมคะวันนี้นุ่มใส่เสื้อสีม่วงเนาะเวลานะคะนำนำมาแนบกับผ้านะคะคุณลูกค้าขาผ้าตัดผ้าถุงผ้าตัดกระโปรงแบบนี้ที่เป็นเฉดสีม่วงเหมือนกันเนี่ยสวยเข้าเซตกันเลยเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะให้ทางร้านตัดให้ยินดีนะคะ จะตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะไม่พอคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดนะคะผ้าถุงคุณลูกค้าขาสั่งตัดผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้าขาเฉพาะผ้าถุงนะรอบเอวไม่เกิน สามสิบสี่ นิ้วเดี๋ยวนุ่มทำสบายให้ฟรีหนึ่งชิ้นเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะรอบเอวนะคะสามสิบห้านะคะสามสิบห้าขึ้นไปนะคะคุณลูกค้าขาสบายก็จะบวกเพิ่มสามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถแจ้งไว้ได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าอยากให้ทางร้านตัดให้ไซส์เท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ทอมัดหมี่สลับขีดผืนนี้สีม่วงกลีบบัวหนึ่งผืนเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ถึงสองชิ้นแบบนี้เลยมีผ้าเช็ดมือแล้วก็มีถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยบอกรับเซตนี้นะคะสีม่วงกลีบบัวคุณลูกค้าขาทอมัดหมี่นะคะลายมัดหมี่ทอสลับขีดสวยงามพรีเมียมมากๆขอบพระคุณค่ะ